สวัสดีครับ อยู่กับแท็กนะครับ แปดสี่ตัวนะครับ นี่จะมาดูตลาดสีไค
เออน้ำแก๊สสองแต่ว่ามันท่วมหน่วยนึง
พามาเดินดูตลาดสีไคเนาะ
ว่าเขาว่าเอาเจ้าบุเปลี่ยนให้เรา
ผลไม้ผลไม้มีอะไรบ้างเนาะ มีมะม่วง มะขาม หกพันปี ละมุดกรอบ มะขาม
สมาร์ทโฟนเสาไฟฟ้าแม่เหล็กหม้อหุงข้าวพร้อมรับทันทีบัตรส่วนลดสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโชคขั้นที่สามสำหรับทางที่ออก
บักมี่เนาะ บักขนุน บักมี่
โทรศัพท์ซัมซุงโน้ตสาวซัมซุงสมาร์ททีวีห้าสิบห้านิ้วและทองรับในมือจิตจากสูงสุด หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนยาวสูงสุดถึง เจ็ด ปี สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook โคลาวแคร์หรือแอปไปที่ LINE แอดโคลาวแคร์หรือสอบถามได้ที่ call center หนึ่งแปดแปดแปด โคลาวแคร์
ขามป้อมก็มี ม่วง ดอกละมุด
เริ่มแล้วกับงานโคลาวมอเตอร์โชว์สองพันยี่สิบ ครั้งทำอิดของการจัดงานมอเตอร์โชว์พร้อมกัน
มะขามพันธุ์สีทองเนาะอันนี้
โคลาวแคร์ทั่วประเทศ งานนี้
สีทอง
ได้รวมเอารถหลายรุ่นหลายยี่ห้อเข้าร่วม บ่ว่าจะเป็นเกีย ฮุนได เดฮัน มิตซูบิชิ บี เอ็ม ดับเบิลยู ซึ่งลูกค้าท่านใดที่ออกรถภายในงานนี้ บอกได้เลยว่ามีโอกาสจับได้โชคสองหมื่น ฮอตไปเลย โทรศัพท์สมาร์ททีวีซัมซุง สี่สิบสามนิ้ว
เข่งนี่ สวยงามมากนะครับ เกลี้ยงเนาะ อืม สับปะรดภูแล ติดรถมากมาย
ສິດລຸ້ນໂຊກຈັບສະຫຼາກຊິງລາງວັນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນโทรศัพท์ Vivo Smartphone เสาไฟฟ้าแม่เหล็กย่างหูฟัง พร้อมຮັບທັນທີ ບັດສ່ວນລົດສຳລັບການປ່ຽນຖ່າຍນ້ຳມັນເຄື່ອງ ໂຊກຊັ້ນສາມ ສຳລັບທ່ານທີ່ອອກລົດພາຍໃນງານ ມີສິດລຸ້ນຮັບໂທລະສັບ ສອງຈຸດຫົກເປີເຊັນ ແລະລົດມືສອງດອກເບ້ຍຕ່ຳສຸດພຽງແຕ່ ສູນຈຸດຫົກເກົ້າເປີເຊັນ ຜ່ອນຍາວສູງສຸດ ເຖິງ ເຈັດ ປີ ສາມາດສອບຖາມຂໍ້ມູນເພີ່ມເຕີມໄດ້ທີ່ Facebook โคลาวแคร์
เออข้างหน้าอย่าง
หรือแอดไปที่ LINE แอดโคลาวแคร์ หรือสอบถามได้ที่
ใหม่ใหม่ใหม่รถใหม่
call center หนึ่งแปดแปดแปดโคลาวแคร์
มาขายรถใหม่เนาะ
ครบเครื่องเรื่องรถ ฮุนได เดฮัน มิตซูบิชิ บี เอ็ม ดับเบิลยู ส่วนลูกค้าท่านใดที่ออกรถภายในงานนี้
อืม
บอกได้เลยว่ามีแต่ได้กับได้
นัดภูแล
โชคຊັ້นที่หนึ่ง เข้าไปเลย
มะพร้าววุ้นเนาะ มะพร้าววุ้นเนาะ มะพร้าววุ้น นัดภูแล นัดภูแล มะพร้าว มังกร เจ็ดพันกีบ
แสนหนึ่งเจ้าหาเนาะ
สำบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้เราได้ไปซื้อนี่ปิ้งไก่เนาะ ปิ้งไก่ไก่ย่างปิ้งไก่เนาะ นี่เนาะเหมามาเลยมื้อนี้เนาะแสนกีบเนาะ บ่ฮู้จักไม้เนี่ยนับเบิ่งเอาโลดนี่ นับเบิ่งเอาโลดนี่นะ เหมาแม่งหมดเลย นี่ นี่เหมามาให้สำหรับนี่มันนั่งถ่ายอยู่นี่นะ <laughs> มันนั่งถ่าย นั่งถ่ายอยู่นี่กินอยู่นี่เนี่ย นี่ ให้มันกินไปเลยนี่ อืม กินดีมันติดคอเด้อ นี่ เนาะ แล้วก็เหมามาเลย เหมามาเลยนี่